ไปบ้านนอกมีใครอยู่มะ
ไม่ได้ไป
อีแตนอยู่ไหมอีแตนน่ะ
แตนเขาอยู่บ้านเขาเนี่ย
อยู่นี่
เออ ก็บ้านเขาอยู่นี่อะ
กูก็อยากจะไปบ้านนอกไปอ่ะ
ไปสิ ไปสิ เดินไปเข้า กินน้ำ ยังไม่ยอมนอน
อยากจะไปบ้านนอกก็เดินไม่ถึงว่ะ
หืม
อยากจะไปบ้านนอกนะ
เหรอ
เดินไม่ถึง
ก็ค่อยเดินไปเจ้ ก็ค่อยเดินไป
ไปเว้ยกู
จะไปให้ได้เนี่ย ไม่ยอมอยู่ เมื่อคืนไม่นอน วันนี้ก็ยัง
กูจะไปยังไงถึงวะเนี่ย
จะไปยังไงถึง <laughs> ออกเดินทางอีกแล้วนะคะ ออกเดินทางอีกแล้ว ขนของไปแล้ว <laughs> ไป จะไปอยู่ตรงไหนก็ไป เอาเหนื่อย กินน้ำ เออ ไป ยายดอกไม้ออกเดินทางอีกแล้ว เออ ไปไหนแล้วเธอ ไปไหน ฮะ
โอ๊ย มา แม่โว้ย น้ำหกแล้ว เดี๋ยวไม่มีน้ำกินอีกกู
<laughs> เออ เดี๋ยวนั่งทับน้ำไปเปียกอีก
จะไม่มีน้ำกินนะสิ
เออ
เปียกน้ำแล้ว
เปียกน้ำแล้ว ไป ดูที่ไปถึงไหน
โอ้ย บอกไอ้ตูนพวกไหนไม่มีเงียบหมดเลย ไม่มีใครมาเลย เอา เดี๋ยวต้องมาเอาเสื่ออีก โอ้ย อยู่บ้านเรา
เออ
อยู่กับเขาทำไม
ไปแล้ว
โอ้ย
ให้พวกแกดูกัน ปึ๊บ นั่น ไป
ค่อยไป
ดูที่จะไปทางไหน
เอ๊ะ เอาหมอนลูกนั้นไปแล้วมาไม่ไหว นี่เปียกหมด น้ำ
ไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห น้ำเปียกแต่ก็ไม่ไหวเนี่ย
ไปแก้ว
น้ำเปียกแต่ก็ไม่ไหว